อ๋อหั่นซีฟู้ดครับเตรียมเครื่องพิซซ่าครับผม
จะไปผัดใช่ไหม
ใช่ครับ
จะไปใส่อะไรพิซซ่าเหรอ
เกมโดนลักหลับ
ใส่พิซซ่าครับ
ไม่ใช่
ฮะ
เกมโดนลักหลับโดยโดนลักหลับ
โอ้แล้วจะอบเมื่อไหร่อ่ะแป้งสุกแล้วเนี่ย
ยาวอ่ะเขาบอกยาว
ได้อยู่
ฮะแป้งสุกแล้ว นี่ชุบในเตอยู่ ขึ้น
อ๋อนี่
วันนั้นแหละทำขี้เหร่มากเลย
นี่อะไรอาจารย์
แป้ง
แป้งขนมปังเหรอ
แป้งขนมปัง
ว่า
วันนั้นนะแป้งขี้เหร่มากเลย
นี่
ขี้เหร่จนยับเยินอ่ะ
เห็นอย่างนี้อร่อยนะครับ
สุดยอดนะฮะ
เห็นอย่างนี้อร่อยนะเนี่ย
โอเคครับผมไป
เท่าไหร่ไฟอ่ะ
300
300อะไรยังไม่ถึง 300 เลย
ไฟเขาอบขนมปังไฟ300
เออ
ออนไลน์อีกแล้วไหนไหน
เนี่ย
จานขนมปังเท่าไหร่300อ่ะ
เนี่ย
โอ้ดี
อันนี้อีกแบบหนึ่งครับผม
ร้อย
พิซซ่าซีฟู้ดเหรอ
ใช่เตรียมเครื่องพิซซ่าซีฟู้ดครับ
ไม่กดสุดครับ300
ป้าใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นไม่มีใครทำอะไรป้าใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหวยจะออกแล้วใจเย็น
เขาซื้อมาให้
อ๋อเขาซื้อมาให้นึกว่าจะผูกคอตายแล้วใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไม่
ให้นะ
อย่าที่อย่าทาย
จอเข้าเตา
ไปไปไปกระทะมากระทะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขนมปังรอดก่อน
เดี๋ยววิ่งตามได้ไปเลย
โอ้พี่ผัดเสร็จพอดีเมื่อกี้
แล้วก็เหลือขนมปัง
เริ่ม
นะ
อะไรอยู่ตรงกลางวะน่ะ
ขนมปัง
เจ้าซีฟู้ดเข้าเตาเลยเหรอ
ขนมปังกลมเนี่ย
คนจะกิน
ครับ
จำเราเลย
ครับผมใช่เลยยืมผ้าหน่อย
เอา ปืนนุ่นไม่เอาใช้มาใช้ปืนตรงนี้โอ้โหแล้วไม่ไว้ที่เดิมโดนแน่
ครับ
วานตื่นมาป่ะ
เมื่อวานไม่มีครับ
ไม่ใช้ปืนโดนนะ
วานไม่มา
ไม่มา
ให้มันใช้ปืนผมมันเกณฑ์ไม่ไว้คืนด้วยนะ
ระดับเชฟมิชลิน
แล้วเปิดไฟตะวันเลย
ผมนี่แหละมันมืดอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ใส่น้ำมันใช่ไหม
ใส่น้ำมันครับ
นี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ของเละของวิ่งเละอีก
อะไร
ไม่ใส่
แล้ว
ของเหรอใส่ซีฟู้ดเลยเหรอ
กระเทียมอร่อย
กระเทียมอ่ะ
โอ้ย
โวยไก่เต็มเลย
ต้องขอโทษ
มีขอโทษด้วยเจ็บอะไรขอโทษวะ เจ็บอะไรขอโทษได้ไง ไม่ได้เจ็บ
มันก็ไม่หอมแล้ว
<laughs> จะทำเหมือนเมียแกไม่ใส่อะไร เมียสอน เจ๊เมียสอนเจ๊เมียสอน แกผัดก็ได้นะแกไม่ผัดเฉยๆ เดี๋ยวลองปล่อยแกผัดแล้วกัน ไปตู้ผัดต้น แกผัดได้นะ
ใส่ดับกลิ่นเนี่ย
เอา
หาอะไร
เอาไว้
นี่ไง
โอ้ยตายแล้วเขาต้องมาใส่ด้วย
โดนอย่างเดียวเลย
ใส่เกิน
ใส่อีก อ้าว
เรียกป้ามาบอกแล้ว
ไวไฟมันไม่ลุกเลยอาจารย์
นี่ทำ
สมน้ำ
ใช่
เจ๊ไม่บอกมีน้ำอย่างเดียว ไฟน้อย
ปรุงยัง ปรุงได้แล้ว
ไหน
เนยตัดเปล่า
อืม
เนยตัดเปล่า
ไม่ได้ใส่เนย
ไปซิ่ว
อ๋อ
โน้นบอกโน้น เรื่องไหน
ตู้นั้นตู้ฟิตจะไปใส่ได้ไงเราหัวเราะ
ตอนทีตอนที
เจ๊โน้นอย่างเดียวเลยป้าเลย
นี่
โอ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้
เจ๊ไปหมดแล้วป้าวันนี้
พอ
หากระทะที่คุณไม่เจอ
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่จะเอาตลก
เอาหัวเตาอยู่นี่ปัดโท
ไม่ใช่จะเอาฮานะโอ้ตายแล้ว
เจ้าให้อะ
โอ้โหพี่กูใส่เอานี่
ไฟไม่ขึ้นเลย พอแล้ว สะบัดสะบัดไอ้ไอ้นี่นี่อ้าวเช็ดเตาด้วย <laughs>
ไม่ ไม่ฟังแน่
เช็ดเตาด้วย
ไม่
เรียบร้อยซีฟู้ด
สักครู่
ง่าย
ห้ามกระจายวางนะ ห้ามกระจายวาง
ครับผม
อันนี้อะไรต่อ
ผัดเห็ดครับ
เห็ด
ครับผม
ซีฟู้ดก่อนน่าจะผัดเผ็ดแต่ต้องล้างกระทะ
เอาไม่ใส่หอมด้วยเหรอ ใส่เห็ดเลย ใส่ต้องไปแอบใส่ด้วยโอ้โหถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้ยบอกกันอีกแล้วขอโทษขอโทษ
ใส่อะไรบ้าง น้ำลงไปนิดนึง ปรุง โอ้โหโอ้โห my god เป็นไปไหม
หืม มีเห็ดหลงด้วย
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดหลงเป็นดอกนะ
ไหนอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่า
อ้าว หั่นไม่หมดใช่ไหม
ใช่ ไม่เหมาะ
ใส่น้ำไปอีกใส่น้ำไปอีก นี่ครับอิตาเลียนของแท้ครับเรียบร้อย โอ้จานมองไม่เห็นหน้าเลยมุมมืดว่ะ
อ่ะตรงนี้ ดี
เฮ้ย
นั่นแหละ
อธิบายด้วย นี่
ซีฟู้ด เห็ดผัก
นี่ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ